สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับแอดมิน เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมทั้งแอดมินทุกคนนะครับผมทุกช่อง เอ่อวันนี้แอดจะพามาดูต้นไม้อีกต้นผักอีกต้นหนึ่งที่ ที่บ้าน ก็ปลูกไว้คุณยายก็ปลูกไว้ อยากจะนำเสนอผักชนิดหนึ่งผักพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่ง ก็คือผัก คาวตอง พลูคาวอะไรเงี้ยพลูคาวคาวตอง กินกับหลายๆคนอาจจะกินกับลาบ โดยเฉพาะกินกับลาบ ครั้งแรกที่กินผักอันนี้ก็คือว่าไปทางเหนือไปทางเหนือไปเห็นเขากินกินกับลาบอะ แตะเข้าไปอือหือกลิ่นแรกกลิ่นครั้งแรกในชีวิตที่ชิมกับ ผักพลูคาวหรือว่าคาวตองนี่อือหือแทบจะวาง วาง เอ่อปั้นข้าวเลยแทบจะคายเลยอะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นแขกเนาะเราจะไปทำแบบนั้นก็ไม่ได้ต่อหน้าต่อตาเจ้าของบ้านเขา <laughs> ก็กินไปกินไปกินไปเออกินไปกินมาก็แบบมันก็มันก็ มันแปลกๆมันก็อร่อยดีคนอื่นกินได้ทำไมเรากินไม่ได้เนาะมันเป็นผักเออ มันเป็นผักอยู่แล้ว พี่น้องเอ้ย กินแบบอย่างอร่อยอร่อยเนี่ย ดูนะเด็ดมาดูนะ เนี่ย มันจะเป็น เออเป็นพืชพืชล้มลุกล้มลุกนะปลูกไว้หลายปีอ่ะกว่าจะนั่นนะความสูงของเขาอยู่นู่นสิบห้าถึงสามสิบเซนเลยนะตามข้อมูลนะครับผม ใบเขาจะเป็นใบเดี่ยวนะใบเดี่ยวใบเอ่อใบเดี่ยวนะ ออกจากเล่มแหลมแบบเนี้ยอันนี้มันอันนี้ก็คือต้นนี้มันจะต้น ต้นต้นนี้มันจะต้นแบบว่า มันจะต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะน่าจะดินดีนะนะแล้วใบใหญ่ใบงามโอ้ยคิดถึงแบบเนี้ยกินกระลาบเลยพี่น้องเด้อกินกระลาบไผไผไผมักกินเด้อชอบใครชอบกินกระลาบเนี่ย ลาบจะสุกจะ ลาบก้อยซอยจุอะไรแบบอีสานหรือว่าจะเป็นลาบลู่ลาบอะไรพวกนี้คนทางเหนือเนี่ยกินได้หมดเลยครับผม เนี่ย มันจะมีหลายต้นเดี๋ยวแต่ว่านึกว่ามันนึกว่ามัน มันหายไปแล้วนะแต่คุณยายก็รื้อออกเพราะว่าพออยู่นานๆไปมันก็จะเกิดขึ้นมันถี่ถี่มากเลยอ่ะพอถี่ปุ๊บใบก็จะน้อยใบใบจะเล็ก มันจะความงามก็จะไม่ไม่เหลือ เออนี่แหละนี่ก็คาวตองสุปไม่แน่ใจว่าเขามีสรรพสรรพคุณทางสมุนไพรไหม น้องดูเนี่ย ถ้าเกิดเดี๋ยวนะ สรรพคุณทางสมุนไพรของเขาค่อนข้างที่เยอะเลยนะ เออแก้โรคหัดแก้ต่อมทอนซิลอักเสบแก้ อะไรอะอาการไตผิดปกติ อันนี้ยกตัวอย่างมานะครับผมมีตั้งสิบสามอย่างเนี่ย หายใจเส้น ทางเดินหายใจอักเสบหรือไอกรน หลอดลมขยายตัวมากเกินไปเนี่ยคือสรรพคุณทางยาเขานะ อืม อืม ยังคาวเหมือนเดิมครับผม โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ง่ายๆนะผมพามาดูต้นคาวตองที่บ้าน ขอบคุณครับผม